สวัสดีครับและขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องของเรา วันนี้เราจะพาไปติดตามการปฏิบัติภารกิจของรถพยาบาลหมายเลข เจ็ดสิบหก Ambulance หนึ่งที่กำลังตอบสนองเหตุฉุกเฉินรหัส สิบถึงห้าสิบสอง ซึ่งเป็นการแจ้งเหตุผู้บาดเจ็บสาหัสณบริเวณถนนมาดริกัล ร็อกซัส บูเลอวาร์ดในช่วงเวลาที่การจราจรค่อนข้างหนาแน่นและต้องอาศัยความชำนาญของทีมกู้ชีพในการเคลื่อนที่อย่างรวดเร็วและปลอดภัยภาพที่ทุกท่านจะได้เห็นในวันนี้ไม่เพียงแต่จะเป็นการขับเคลื่อนเพื่อช่วยเหลือชีวิตเท่านั้น แต่ยังเป็นการแสดงให้เห็นถึงความสามารถและเทคโนโลยีของรถพยาบาลรุ่นล่าสุดที่ได้รับการปรับปรุงเพื่อรองรับปี สองพันยี่สิบห้า ในภาพรวมของค์การปฏิบัติภารกิจรถพยาบาลคันนี้ได้รับการติดตั้งเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบประสิทธิภาพสูงที่สามารถตอบสนองการเร่งความเร็วได้อย่างทันใจแม้ในสภาพการจราจรที่ซับซ้อนความใหม่สำหรับปี สองพันยี่สิบห้า คือการปรับปรุงระบบการสะเทือนให้สามารถรองรับน้ำหนักอุปกรณ์การแพทย์ได้ดียิ่งขึ้น รวมถึงการเสริมระบบเสียงไซเรนแบบโทนผสมที่สามารถเจาะทะลุเสียงรบกวนของเมืองใหญ่ได้ชัดเจนยิ่งขึ้น ทำให้ผู้ใช้ถนนสามารถรับรู้และเปิดทางได้อย่างรวดเร็ว สำหรับด้านราคาแม้จะเป็นรถพยาบาลที่มีเทคโนโลยีทันสมัยแต่การจัดซื้อเพื่อใช้ในภาครัฐและเอกชนก็ยังคงอยู่ในระดับที่คุ้มค่าเมื่อเทียบกับสมรรถนะ เครื่องยนต์ของ เจ็ดสิบหก Ambulance หนึ่ง ในเวอร์ชัน สองพันยี่สิบห้า เป็นเครื่องยนต์ดีเซล สามจุดศูนย์ ลิตรเทอร์โบชาร์จ ส่งกำลังผ่านระบบเกียร์อัตโนมัติ แปด สปีดที่เน้นความนุ่มนวลในการเปลี่ยนเกียร์ เพื่อไม่ให้กระทบต่อผู้ป่วยที่อยู่ภายในขณะรถเคลื่อนตัว การเร่งจาก ศูนย์ถึงหกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงสามารถทำได้อย่างมั่นใจแม้จะบรรทุกเต็มพิกัด ด้านอัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงรถพยาบาลรุ่นนี้ทำได้ดีเกินคาด ด้วยระบบควบคุมการจ่ายน้ำมันแบบอัจฉริยะ ทำให้ประหยัดได้ถึงประมาณ สิบเอ็ดถึงสิบสาม กิโลเมตรต่อลิตรในสภาพถนนโล่ง และประมาณ เก้าถึงสิบ กิโลเมตรต่อลิตรในสภาพการจราจรติดขัดจริง ซึ่งถือว่าดีมากสำหรับรถขนาดและน้ำหนักระดับนี้ ภายในห้องโดยสารได้รับการออกแบบเพื่อความสะดวกสบายทั้งสำหรับทีมแพทย์และผู้ป่วยเบาะนั่งด้านหน้าสามารถปรับได้หลายทิศทางเพื่อรองรับการขับขี่ระยะไกล ในขณะที่ห้องบรรทุกผู้ป่วยมีพื้นที่กว้างพอสำหรับเตียงผู้ป่วยขนาดมาตรฐานและอุปกรณ์กู้ชีพครบชุด รวมถึงระบบเก็บของที่จัดวางอย่างมีระเบียบเพื่อหยิบใช้งานได้ทันทีเมื่อต้องการ ระบบความบันเทิงและการเชื่อมต่อภายในรถพยาบาลก็ได้รับการอัปเกรดเช่นกัน ถึงแม้รถพยาบาลไม่ได้เน้นความบันเทิงสำหรับผู้โดยสารทั่วไปแต่ระบบสื่อสารและการเชื่อมต่อ จี พี เอส แบบเรียลไทม์รวมถึงหน้าจอควบคุมกลางที่สามารถตรวจสอบสถานะของระบบรถและเส้นทางได้ทันที ก็เป็นสิ่งสำคัญต่อการปฏิบัติภารกิจอย่างราบรื่น ในด้านความปลอดภัยรถพยาบาล เจ็ดสิบหก Ambulance หนึ่ง มาพร้อมระบบช่วยขับขั้นสูงเช่นระบบช่วยเบรกอัตโนมัติเมื่อมีสิ่งกีดขวาง ระบบเตือนการชนด้านหน้า และระบบควบคุมการทรงตัวแบบอิเล็กทรอนิกส์นอกจากนี้ยังมีไฟไซเรนเลดรอบคันที่สว่างและมองเห็นได้ชัดเจนแม้ในเวลากลางวัน ซึ่งช่วยลดความเสี่ยงต่ออุบัติเหตุในระหว่างการเร่งด่วน สุดท้ายนี้ภารกิจในวันนี้ของ เจ็ดสิบหก Ambulance หนึ่งไม่ได้เป็นเพียงแค่การเดินทางไปยังจุดเกิดเหตุที่มาดริกัล ร็อกซัส บี แอล วี ดี แต่เป็นการต่อสู้กับเวลาและการจราจรเพื่อรักษาชีวิตคนหนึ่งเอาไว้ รถพยาบาลรุ่นนี้ได้พิสูจน์แล้วว่าเทคโนโลยีและการออกแบบที่ทันสมัยสามารถทำให้การกู้ชีพมีประสิทธิภาพมากขึ้น และทุกนาทีที่ประหยัดได้อาจหมายถึงโอกาสรอดชีวิตของผู้ป่วย ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและหวังว่าคลิปนี้จะทำให้ทุกคนเห็นความสำคัญขององค์การเปิดทางให้รถพยาบาลเสมอ